น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ กับครูลี่ภาษาไทย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนความรู้เกี่ยวกับชนิดของคำอีกหนึ่งชนิด นั่นก็คือคำบุพบทนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าคำบุพบทนะคะ คือคำอะไร และก็มีกี่ชนิด รวมทั้งคำบุพบทนะคะทำหน้าที่อะไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ชั่วโมงภาษาไทยสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของคำบุพบทกัน คำบุพบทคืออะไร คำบุพบทคือคำที่ปรากฏหน้าคำนาม หรือคำสรรพนาม เพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นในประโยคเดียวกัน หรือนักเรียนจำง่ายๆนะคะคำบุพบทใช้เชื่อมคำอีกรอบนะคะคำบุพบทใช้เชื่อมคำเพราะว่าคำบุพบทนี้นะคะ จะมีหน้าที่เชื่อมระหว่างคำที่อยู่ด้านหน้า กับคำที่อยู่ด้านหลังของมันเองถ้านักเรียนยังงงอยู่นะคะ เรามาลองดูตัวอย่างกัน แมวนอนบนโซฟา นักเรียนสังเกตนะคะ แมวเป็นประธานของประโยค นอนเป็นกริยา ส่วนคำว่าบนนะคะ เป็นคำบุพบท เพราะมันใช้เชื่อมระหว่างคำว่านอนกับคำว่าโซฟา ว่านอนที่ไหนล่ะ อ๋อ นอนที่โซฟานะ เพราะฉะนั้นบนเป็นคำบุพบทค่ะ ถ้านักเรียนบอกว่าแมวนอนบน แบบนี้ประโยคจะยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำบุพบทจะต้องมีคำที่อยู่ด้านหน้า และคำที่อยู่ด้านหลังมันเอง โดยคำบุพบทนะคะ มีทั้งหมด 7 ชนิด เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อ1นะคะคือบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ ข้อ 2 บุพบทบอกความเป็นเจ้าของ 3 บุพบทบอกผู้รับผล 4 บุพบทบอกความมุ่งหมาย 5 บุพบทบอกความเกี่ยวข้อง 6 บุพบทบอกเวลา และ 7 บุพบทบอกสาเหตุ เรามาดูที่คำบุพบทชนิดแรกเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย โดยให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า 6 ไปพร้อมๆครูได้เลยค่ะ สำหรับชนิดแรกนะคะ บุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ แสดงว่าในประโยคนั้นเนี่ย มันจะต้องเกี่ยวกับการบอกตำแหน่งหรือที่ตั้ง ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ได้แก่คำว่าใกล้ เหนือ ตรง ข้าง ณ ใต้ บน มีแค่นี้หรือเปล่า ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ นักเรียนยังมีคำอื่นๆ อีกมากมาย อันนี้ครูเพียงยกตัวอย่างมาให้นักเรียนฟังเฉยๆค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างพร้อมกันนะคะ สุนัขอยู่หลังบ้าน คำว่าหลังเป็นบุพบทแสดงความสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่ เชื่อมระหว่างคำว่าอยู่กับคำว่าบ้าน ว่าอยู่ที่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่หลังบ้านนะ ต่อไปนะคะ พี่นอนบนเตียง คำว่าบนเป็นบุพบทแสดงความสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่ เชื่อมระหว่างคำว่า นอน กับคำว่า เตียง ว่านอนที่ไหนล่ะ อ๋อ นอนบนเตียงนะ เราไปดูชนิดที่ 2 ต่อเลยนะคะ ชนิดที่ 2 คือ บุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ได้แก่คำว่า ของ แห่ง ใน เรามาลองดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ บ้านนี้เป็นสมบัติของปู่ คำว่าของเป็นบุพบทแสดงความสัมพันธ์เกี่ยวกับความเป็นเจ้าของ คือบ้านหลังนี้เป็นของปู่นะ คำว่าของใช้เชื่อมระหว่างสมบัติกับคำว่าปู่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การ์ตูนของเธอสวยงาม คำว่าของนะคะ เป็นบุพบทแสดงความเป็นเจ้าของ เชื่อมระหว่างการ์ตูนกับคำว่าเธอ เพื่อบอกความสัมพันธ์นั่นเอง ว่าการ์ตูนเนี้ยมันคือของเธอคนนี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นชนิดที่ 3 บุพบทบอกผู้รับ ได้แก่คำว่าแก่และคำว่าแด่ ซึ่งสองคำนี้นะคะ มีความหมายเหมือนกัน แต่มีวิธีใช้ที่ต่างกัน นักเรียนจำได้ง่ายๆค่ะ ให้นักเรียน สังเกตที่ผู้ให้นะคะ ถ้าผู้ให้มีอายุมากกว่า แสดงว่าเขาเป็นคนแก่กว่าถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ถ้าผู้ที่มีอายุมากกว่าให้ของคนที่มีอายุน้อยกว่า จะใช้คำว่าแก่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ย เขาต้องการจะให้ของคนที่มีอายุมากกว่า เราจะใช้คำว่าแด่ เพราะว่าเขาเป็นเด็ก จำให้ดีนะคะ คนแก่ให้ต้องใช้คำว่า แก่ คนเด็กกว่าให้ต้องใช้คำว่า แด่ เรามาลองดูตัวอย่างกันค่ะ ลูกมอบพวงมาลัยแด่แม่สังเกตนะคะ ลูกจะต้องมีอายุน้อยกว่าใช่ไหม เด็กกว่า เพราะฉะนั้นเลยใช้คำว่าแด่ ซึ่งคำว่าแด่นะคะ ก็เป็นบุพบทแสดงความสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้รับ คือแม่เนี่ยเป็นผู้ได้รับพวงมาลัยนะ เชื่อมระหว่างมอบพวงมาลัยกับคำว่า แม่ ต่อไปนะคะ ชนิดที่ 4 แล้ว ชนิดที่ 4 คือ บุพบทบอกความมุ่งหมาย ได้แก่คำว่าเพื่อสำหรับ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ เขาทำเพื่อชื่อเสียงคำว่าเพื่อนะคะ เป็นบุพบทแสดงการบอกจุดมุ่งหมาย คือเขาทำบางอย่างเนี่ย โดยมีจุดมุ่งหมายคือชื่อเสียงนะคำว่าเพื่อนะคะ จะเชื่อมระหว่างคำว่าทำกับคำว่า ชื่อเสียง ว่าทำยังไงล่ะ อ๋อทำเพื่อชื่อเสียงนะ ต่อไปนะคะเป็นชนิดที่ 5 บุพบทบอกความเกี่ยวข้อง มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า กับ ต่อ จาก ด้วย เรามาลองดูตัวอย่างพร้อมกันค่ะ ชาวบ้านบางระจันรวมพลังต่อสู้กับข้าศึก คำว่ากับนะคะ เป็นบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง เชื่อมระหว่างคำว่าต่อสู้กับคำว่าข้าศึก ไปต่อสู้กับใครล่ะ อ๋อ ต่อสู้กับข้าศึกนั่นเอง ต่อไปเป็นชนิดที่ 6 นะคะ บุพบทบอกเวลา ได้แก่คำว่า จน ตั้งแต่ ใน เขามาเมื่อเช้า คำว่าเมื่อนะคะ เป็นบุพบทแสดงความสัมพันธ์เพื่อบอกเวลา เชื่อมระหว่างคำว่ามากับคำว่า เช้า ว่ามาตอนไหนล่ะ อ๋อ มาตอนเช้านั่นเอง ชนิดที่ 7 นะคะ เป็นชนิดสุดท้ายแล้ว คือบุพบทบอกสาเหตุ ยกตัวอย่างคำนะคะ เช่นคำว่า เพราะ ตัวอย่างประโยคคือปลาหมอตายเพราะปาก คำว่าเพราะนะคะ เป็นบุพบทแสดงความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับการบอกสาเหตุ ซึ่งประโยคปลาหมอตายเพราะปากนะคะ จะเป็นสำนวนไทย มีความหมายว่า คนที่พูดไม่ระวังจนได้รับอันตราย ซึ่งมันก็เป็นการบอกสาเหตุนั่นเองว่า เขาได้รับอันตรายเนี่ยก็เพราะว่าปากของเขานั่นเอง
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องของคำบุพบท หลังจากที่เราเรียนรู้กันไปนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคำบุพบทเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย นั้นเรามาสรุปความรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ คำบุพบทนะคะก็คือคำที่นำหน้าคำนาม หรือคำสรรพนาม เพื่อบอกความสัมพันธ์ของคำนั้นนะคะ ที่อยู่ในประโยคเดียวกันนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็สามารถสรุปคำบุพบทนะคะออกได้ทั้งหมด 7 ชนิด ซึ่งประกอบไปด้วย 1 คำบุพบทบอกสถานที่ 2 คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ และ 3 คำบุพบทบอกผู้รับ 4 นะคะบอกความมุ่งหมาย 5 บอกความเกี่ยวข้อง 6 บอกเวลา และ 7 ก็คือบอกสาเหตุนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ และก็ความเข้าใจของนักเรียน เราไปทำกิจกรรมท้าทายพร้อมๆกันเลยค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะแต่งประโยคจากคำบุพบทนะคะ ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ลงในสมุดให้ถูกต้องจำนวน 5 ข้อ ตัวอย่างเช่นนะคะ ครอบครัวของฉันจะนัดรวมญาติกันเสมอ นักเรียนจะเห็นว่าคำว่าของเป็นคำบุพบทที่แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ อย่าลืมทำกิจกรรมท้าทายของคุณครูกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยเมื่อทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย